ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตรังนะคะ โดยเร่งทำการพัฒนาและเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีราคาสูงนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณภาพ และผลักดันอัตราการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตรัง ตำบลไม้ฝาด อำเภอสีเกาจังหวัดตรัง ได้ทำการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีราคาสูงอาทิ กุ้งแชบ๊วยสายพันธุ์ตรังหนึ่ง หอยตะเภา หอยชักตีน และปลาทะเลสวยงาม ซึ่งขณะนี้ทางศูนย์วิจัยก็ได้พัฒนาสายพันธุ์ปลาการ์ตูนที่มีความหลากหลาย สีสันสวยงามได้เป็นจำนวนมาก พร้อมกับเตรียมดำเนินการทดลองเพาะพันธุ์ปลาทะเลสวยงาม ในกลุ่มทรูแท้งปูแท้งนะคะ ซึ่งถ้าหากเพาะพันธุ์ได้สำเร็จก็จะกลายเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่มีผลต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งในประเทศไทยเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นสัตว์น้ำที่มีราคาสูง ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมคุณภาพและผลักดันอัตราการผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ดิฉันเคยทานหอยชักตีนด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็หาได้เฉพาะแถวนั้นแหละนะคะ